นี่แหละฟังนี่ วางนี่แหละขึ้นลาย บ่าวพรเห็นปลาหมอคางดำมันขึ้นพี่น้อง เลยให้ลุงจอยมาหว่าน
มาพี่น้องมามา โอ้
มาเบิ่งนำกันพี่น้อง
ย
ป๊อดพี่น้อง เบิ่งหัวมันเป็นกำๆอยู่พี่น้อง
พอแล้วพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ลุงจอยให้ลุงจอยวานก่อนพี่น้อง จังเข้าไป บ่าวพรก็วานไปแล้วรอบหนึ่งพี่น้อง
มาพี่น้องมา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  โอ้ หัวกำกำอยู่
โอ้มีแต่โตใหญ่เลยวางนี่ จอบจอบจอบ จอบเออมันลงเลยใส่โลด ใส่โลดโอ้ยแตกอยู่บ่
โอ้ยปลาหมอยังคางดำ
พุ่นพี่น้อง มันขึ้นนั่นเต็มหมดของนี่พี่น้องตามแคมนี่ยาวสุดของเลย ปลาหมอคางดำพี่น้องต่ำอยู่บ่
โอ้
โอ้มีไฟอยู่พี่น้อง ฟ้องฟอดด้วยฮู้ฮู้ฮู้ ฮู้ มาลุ้นกันพี่น้อง มาลุ้นกัน
โอ้ยเป็นแบบโอ้ โอ้โอ้
เห็นออโต้อ่ะ
เป็นแบบพี่น้อง ตับตึกนี่แหละ
วาดเดียวก็ยันพ่อเลย
โอ้อยากจะข้าพรอยู่ว่ะ
มีค้อนบ่วาง
เออเห็นโตเลยพี่น้องเบ้ย
มามาพี่น้องมาเบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้อยู่พุ่นก็ยังขึ้นเนี่ย ว่างาบงาบอยู่พี่น้องทาง
นี่ค่าอะไร
ขาดได้ลุงจอย
จะได้ปาด โอ้ไปอยากลง
ของใหม่ซะแม่ โอ้ยมันไปต่ำหยังนี่
ร้อนว่ะ
เอาเหือบ่
ฮะ
เอาเหือบ่
คุณแม่
ไปยักงานนี้ไม่เปียก
ไปบ้านผู้ชายสักเสื้อ
พอก่อนโอ้บ่มีป่านั่นเนาะ บ่มีปลาตะเพียน อืมพี่น้องเบิ่งมันขึ้นทาง เป็นหมู่เลยแหละพี่น้องหัวเป็นกำๆอยู่มันขึ้น มีบ่
สิเรื่องโอ้มีป่า
มันเข้าเผาหมดเนี่ยเผามันน่ะ
ปลาตัวใหญ่กันนะตัวนี้
ปลาหยังอู้ บ่แม่นปลากระพงบ่
บ่
ปลานิลบ่ โอ้ยหมอคางดำหั้นแหล้วแต่มันตัวใหญ่ ปลาพี่น้อง เต็มเผาเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอดยืนมาพี่
บ่อยากอ้วนสิว่า
อู้ย เบิ่งนี่พี่น้อง โอ้ย ปลาตัวนี้ใหญ่คักขนาด กลมมุนลุนเลยสัมปนิน
ปลานิ่นเลยบ่คิดว่าปลานิ่นเลย
หมอคางดำพี่น้อง
โอ้
อ่ะตามมาถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องได้เฮ็ดคลิปอีก
น้องมามามากินปลามื้อนี้
ต่อๆไป เผาเลยเนาะมื้อนี้
เอาเร็วมื้อนี้เอา
เผาส้มตำกินวะ พวกว่างๆจับกุ้งแล้ว <laughs> เผาปลากินกับส้มตำพี่น้องมื้อนี้ แซ่บๆ โอ้บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา มาโปดซอยกัน เบิ่ง
มาโลด วานมาเต็มแบบเลย ไปไว้ไปไว้ต้มไปแกงพี่น้องเอ้ย กินหลายมื้อละบาดโอ้ บ่ได้กินปลาเฮิงแล้ว
โอ้ยพี่น้องตัวนี้
ไงนะก้อยเด้เนาะ
สุดยอดพี่น้อง
ไง
ก้อยกระแซ่บเพื่อกันเนี่ย
ก้อยพี่น้อง
ตัวน้อยเอาทิ่มดู เอาแต่สัมพอดี
ก้อยปลาคางดำพี่น้องเอ้ย เบิดเท่านั้นแล้วได้นี่ เคยกินหรือบ่พี่น้อง ก้อยปลาคางดำ ทางนี้กินหลายเทื่อเลยพี่น้องเด้อก้อยก็เป็นเด้อพี่น้อง
นี่แน่ก็สารแห่ห่างเพื่องานนี่ <laughs> เอาให้มันไหลแต่ตัวใหญ่ๆ ตัวน้อยบ่เอาเอาตัวใหญ่อย่างเดียว อื้อหือพี่น้อง สุดยอดพี่น้องเฮ้ย คนแรกหล่อขึ้นเทิง นี่วางปากนี่ก็ยังงับงับ
ลง
ทางนั้นก็ขึ้นเพื่อนนวลๆทางหลังแก พูดฟังนะ โอ้บาทเดียวเครื่องเกือบป้องเลยพี่น้อง หมอคางดำ หลายคักพี่น้องทางนี่ บ่าวพรก็ย่อมกินโมทนเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินปลานิ่นมาสามปีแล้วหลังจากมีป่านี่ ปลานิ่นรับแนวเลยพี่น้อง ในคลองนี่ฮะหาบ่มีแล้ว อ่ะไปรุ่นไปส้มกันต่อพี่น้องพุ่นเนี่ย ว่าสิขึ้นไปทางนั้นพุ่นพี่น้อง ทางไหน ลงทางใต้กันวะ
ปลามันมานี่ เอาอีก
ไปพี่น้องยาวๆเลยคลิปนี้
ยาวเลย เป็นไง
ไปน้ำกันล่อคล้องน้ำกันพี่น้อง มองหาอยู่หากินนี่แหละฟังนั่นกับฟาร์มกุ้ง หากินกับแคมบอนี่แหละพี่น้อง โอ้ หัวสำงาบสำงาบอยู่ป้าเป็นแผ่นเลยพี่น้อง เฮ้ยนี่ว่างนี่ เดี๋ยวให้ลุงจอยไปไปก่อนว่าพ่อนจะสิไปพี่น้องยันมันตื่นก่อน โอ้อยู่สนนั่นแห้ง เมืองที่ อยู่นี่ก็คือกัน พยายามมันกองาตัวนี้ของยา
หากใหม่ ค้อนใหม่
โกกระถินนะ เขาล่มโกกระถินลง พี่น้องรุ่นน้ำกันยาวๆพี่น้องคลิปนี้ บ่มีตัดต่อพี่น้อง วางโอ้ย เอาเฮ็ด จวบโอ้ย หวานแหบ่แตก บ่สิดแห้งบ่ไหลแหแหมันเบา มันต้องคอยโยน ติดอยู่อ่ะ ติดเซยอีกหวานแหบ่แตกพี่น้อง
ตึกเลย
โอ้ยตัวใหญ่มันขึ้นทาง บัวเลยพี่น้องจะเป็นปลาหยังเนี่ย ปลายี่สกพี่น้องหลายปลายี่สกปลาตะเพียน คลองนี่ โอ้ยพี่น้องเฮ้ยหมานคือเก่าพี่น้อง เฮ้ยพอไหลอยู่พอไหลอยู่ อะไรอยู่พี่น้อง แต่โตบ่ใหญ่ว่างนี่ โตบ่ใหญ่ปานใด
มันบ่แตกซื่อ มันยุ่งแห้งบ่ได้ มันก็เอียงเลย
ลูกมันเบามันเฮาสิดสิดแห้งมันก็พันลุ่มๆเลยค่อยลอง มันต้องคอยจวบ ใส่นี่พอดีปิ้ง ใส่นี่โอ้โอ้เอาปล่อยไปน้ำซะ บ่พอปลากระพงนะ เห็นเขาว่าก็ปล่อยปลากระพงพี่น้องคลองนี่
บ่มาสำนักของเขาขันทาง
สองแสนตัวเพิ่นว่า
ขันบ่อนนี้ บ่อน สนามเด็กดิน
อืมนี่เนาะ ใครอยากไล่มาวานนะเด้อพี่น้องพิกัดคลองตะคำ อำเภอบ้านแพ้วพี่น้องตำบลสวนสม
หลายโพด
หลายโพด ในเฉพาะมือนี้ได้พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมือมันสิขึ้นเป็นช่วงๆ ช่วงน้ำมันน่ะนี่ ฝนตกพี่น้องน้ำมันหลบ
คายก็ได้ จาก
แต่ว่าปกติมันก็หลายอยู่แล้วเลยพี่น้องมาตกเวทตกอันนี้ก็ไหลแต่ป่านี่ สองบาทเกือบเต็มกระป๋องพี่น้องหมานจัดเลย <laughs> หมานนี่คือเก่าพี่น้องมื้อนี้ สองบาทพอดี เกือบเต็มกระป๋อง อ่ะก็ไล่เวลาอันสมควรหน่อยเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง เอาไว้พ้อกันใหม่อีกคลิปหน้าเนาะพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังก็ถ่ากินนำกันพี่น้อง ก่อนที่จบคลิปก็คือเก่าแล้วพี่น้องขอขอบบุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนเพราะว่าในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย ที่เขามาติดตามรับชมคลิปบ่าวพรมาแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้อง บ่าวพรก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี